สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ เมื่อนี้สอพาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่วัดดงนาเพลินครับ หรือวัดป่าหนองบวมเล่าเนี่ยแหละครับ เขามาตามหาแนวทางโค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับ เมื่อนี้กสิพาไปกราบ นมัสการหลวงปู่หลวงตามีเส้นครับหลวงตามีเส้นครับ ว่าเพิ่นฝัน เพิ่มบอหรือจังไหนครับเพราะว่าเพิ่นก็เลยเคยให้แนวทางไปแล้วล่ะครับ สำหรับคลิปแรก แต่เพิ่นให้แนวทางไปแล้วมื้อนี้เฮาสิมาตามโค้งสุดท้ายครับ ว่าหลวงตาเพิ่นมีหยังเพิ่มเติม บ่ครับจังไดพี่น้องก็ตามสอพระโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปฟังว่า หลวงตาเพิ่นมีหยังเพิ่มเติมครับ ไปฟังนำกันครับพี่น้องครับ
โอ้ยยังว่าคิดยากอยู่นี่ไปสิ
นมัสการครับปู่
สาธุ สาธุ ดีแม่ง
เป็นจังไดเนาะหลังจากปล่อยคลิปไปแล้วปู่ ฝันดีบ่ปู่
เออก็ฝันอยู่ฝันนี่ล่ะ เจอคลิปซุมนั้นก็ให้ไปแล้วเนาะบัดนี้มันเลยมาเฮ็ดนั่น สัตว์นี่ท่านได้เอาไปสัตว์
โอ้ชัดบ่หูปู่
ว่าสัตว์นี่มันว่าเฮ็ดสัตว์สองอันนั่นเจ็ดชั้นไปใส่ศาลา ก็เราตะกงไว้เออสัตว์นั่นคือเคยเฮ็ดนี่ล่ะ
โอ้ชัดชัด เออเจ็ดชั้นวันเอาไป
เออมื้อนั้นก็เฮ็ดพอดีเพิ่นว่าเฮ็ด เก่าขึ้นแล้วล่ะคือขึ้นมื้อวันศีลเมื่อวานนี่
โอ้เอามือเอาขึ้นมือวันพระวันหนึ่งนี่ติครับ
เออมื้อเริ่มเฮ็ดหั่นก็เฮ็ดกงเฮ็ดหยังก็ผมก็เฮ็ดอยู่นี่ล่ะเฮ็ดไว้แล้วก็เลยเอามาสั่นไว้นี่
เอาไปไว้ศาลา
ก็ฝันว่าคนมาหลายเต็มวัดเฮาอยู่ ซุมเด็กน้อยก็มาทวงเออเฮ็ดจังซี่ล่ะซุมผู้เฒ่าเพิ่นก็มา เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ล่ะว่าซั่นก็เลย เออเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันบ่ทันแล้วผมว่า บัดนี้มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งผู้ใหญ่ๆกว่าหมู่ ย่างมา เพิ่นว่าห้วยเฮ็ดจังได๋สิให้มันเป็นห้าสี่สองว่าซั่น
เอ้า
แต่ว่าเลขมันก็มีแล้วอยู่นี่แต่ว่าเพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋สิให้มันเป็นห้าสี่สองเนาะว่าซั่น
เฮ็ดจังไดสิให้มันเป็นห้าสี่สองติ
บัดนี้เพิ่นเลย ผมเหลียวขึ้นเบิ่ง เพิ่นเขียนไปเพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋ให้มันเป็นห้าสี่สอง้
โอ
ผมก็เลยเหลียวไปเบิ่งเพิ่นก็ว่าเฮ็ดจังซี่ตัวว่าซั่นเพิ่นเลยยับตัวเอาเอาตัวเลขห้านี่เข้ามาไว้ทางหน้า ทางหน้าเลขสี่
อืม
บัดนี้ตัวเลขสี่สองมันก็มีอยู่แล้วอยู่หั่น ที่
เลขอ๋อเลขสี่สองมันก็มีอยู่แล้วใน
เออมันมันเป็นสี่ห้าสอง บัดนี้เพิ่นเว้ากันว่าเฮ็ดจังไดสิมันเป็นห้าสี่สองว่าซั่น
อืม พออยู่ในนี้มันเป็นมีสี่ห้าสองเนาะปูเนาะ
เพิ่น สี่ห้าสอง ก็เลยมายามมื้อเช้าก็มาเว้ากันกับพระครูอยู่ฝันแล้วก็คนก็หลายเด้เต็มอยู่
ครับ
บัดนี้ซุมผู้เฒ่าผู้นั้นก็เลยว่า เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ตัวเพิ่นก็เอาตัวนี้ยับขึ้นมาไว้ทางหน้าจังซี่นะเอาเลขห้าขึ้นมาไว้หน้าเลขสี่
โอ
ผมเลยเหลียวขึ้นไปเบิ่งเอ้าเฮ็ดจังซี่มันก็เป็นเพิ่นว่าเฮ็ดจังซี่มันก็เป็นทั้งตัวว่าซั่น
้
เพิ่นเอาตัวเลขห้าไปเขียนไว้หน้าเลขสี่
อืม ฝันติ
ฝันเฮ็ดสัตว์นั่นล่ะเพิ่นมาทวงคนมาหลาย
เฮ็ดจังไดสิให้มันจังสิเป็นห้า
ห้าสี่สองว่าซั่น
ห้าสี่สอง อืม
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ ตามความที่ฝันเพิ่นก็เลยเอาเขียนใส่สูงๆดอก
ห้าสี่สอง อันนี้เขียนจังไดติ
เออผู้เฮ็ดจั่งใดสิเห็นเป็นห้าสี่สองบัดนี้มีผู้หนึ่งมาท้วงก็สิเฮ็ดแบบนี้ตัวว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอาเลขตัวนี้เขียนหยับมาทางหน้าเลขสี่
โอ้เอาเอาหามาใส่
บัด ทางหน้า
ข้างหน้าเลขสี่
เออนี่มันก็เป็นห้าสี่สองเพิ่นตัวเพิ่นว่า
มันก็เลยเป็นห้าสี่สอง
เออบัดนี้มันก็ นั่นเพิ่นก็หลายคนหลาย บัดนี้ก็ฝันว่าเขา คือจั่งเขาได้พาพระครูขึ้นแห่ไปบัดพระครูก็เดินว่าไปปู่ไปเป็นหมู่ผมแหน่ว่าซั่นขึ้นมานั่งนำผมไปเป็นหมู่กันว่าซั่นก็ไปขึ้นแห่นำเพิ่นล่ะรถคนมาหลายทั้งผู้ฟ้อนผู้นั้นย่าง ไปขึ้นนั่งเป็นหมู่แหน่นั่งอยู่เทิง คือเป็นธรรมาสน์ก็บ่แม่นว่ารถก็บ่แม่นนะขึ้นนั่งอยู่สูง
โอ้นั่งอยู่สูงสูงหมดติ
เออพระครูขึ้นนั่งอยู่สูงเลยเอิ้นผมขึ้นไปนั่งเป็นหมู่ ก็เลยไปขึ้นมานั่งเป็นหมู่แหน่ว่าซั่น นี่ล่ะฝันก็ฝันจั่งซี้ล่ะก็ความฝันก็ว่าก็เลยเว้าว่าห้วย เลขมันก็อยู่นี่มันก็มีเลยล่ะพระครูมันอั่นเอาคลิปเอาหยังก็บ่อยากเว้ามันอยู่นี่เออก็เว้าให้เพิ่นฟังว่าซั่น
อืมเออเลขมันอยู่ในนี่
เออเลขมันอยู่นี่แล้ว
เอาเพื่อนตัวเลขนี่มันเป็น
เออมัน
ในความฝันนี่มันสิเป็นห้าสี่สองบ่ปู่
อยู่นี่ มันเป็นสี่ห้าสองตะกี้สี่ห้าสองบัดนี้เพิ่นเลยว่าเอ้าเฮ็ดจั่งใดสิเห็นเป็น
ครับ
ห้าสี่สองว่าซั่น เลขอยู่ในกระดาษมันมีจั่งซั้น
อืม ที่แรกมันเป็นสี่ห้าสองนะปู่
เออก็เพิ่นมานี่ล่ะเพิ่นมาเบิ่งแล้วมันมันเป็นสี่ห้าสอง บัดนี้เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นมาเบิ่งสัตว์เบิ่งอันนั้นมาท้วงคือจั่งไปยืนอยู่เสาอยู่หยังจั่งซี้ล่ะเหลียวขึ้นผู้หนึ่งเลยว่าเฮ็ดจั่งซี้ตัวเพิ่นเขียนใส่ผมก็เหลียวเบิ่งนำนะ
ครับ
เพิ่นก็เลยย้ายเลขห้านี่เอามาไว้ทางหน้า นี่มันก็เป็นห้าสี่สองเพิ่นตัวว่าซั่น เพิ่นว่า แต่ว่าก็เลขตัวเดียวกันนั่นล่ะ <laughs> เออ
เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
บางเที่ยก็ห้ามันเป็นเลขสองตัวห้ามันมีสี่สองไปจั่งซี้มันมันจั่งซั้น
ว่า อืม คันสองตัวเฮาตัดออกมามันก็สิเป็น ห้าสี่
อืมอยู่แต่เก่ามันอยู่จั่งซั้นอืม
ห้าสอง
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดสิเป็นห้าสี่สองเพิ่นว่า
นี่สิ อืม
เพิ่นเลยย้ายเอาเลขห้าออก
บาดนี้เฮา ห้าสี่ห้าสองแล้วก็บาดนี้ก็ สี่ห้าอันว่า แล้วก็สี่สองของต้นเนาะ
นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นห้าสี่สองเพิ่นก็เลยเอาเลขห้านี่มาเขียนใส่ทางหน้า เลขสี่ผมเหลียวเบิ่ง
อืม
นี่ล่ะมันก็เป็นห้าสี่สองเพิ่นตัวว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดอันนั้นไปให้เพิ่นนั่นล่ะที่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดให้ไปใส่ศาลาก็ได้
อืม ที่แรกมันสิเป็นเป็นสี่ห้าสองเนาะ
พระครู ครับ พระครูว่าเพิ่นนั่นนั่นอยากได้สองอันว่าซั่นก็เลยเฮ็ดไปเฮ็ดแล้วเหลาตะกงแล้วล่ะบ่ทันได้ติดกระดาษมื้อนั้นคนเพิ่นมาหลายมาเด็กเทิงเด็กน้อยเทิงหยังเออเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่า มาเฮ็ดแบบนี้ล่ะว่าซั่นก็มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งใหญ่กว่าหมู่ สีสูงๆมาเพิ่นก็มาย่างหน้าย่างหลัง เลขก็มีแล้วล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดสิให้มันเป็นห้าสี่สองว่าซั่น
เพิ่นก็เลยเอา หามาใส่หน้า
เออเพิ่นเขียนตัวเลขทั้งห้านี่ตัวอยู่กลางนี่ก็เอาเข้ามาใส่ทั้งหน้า
มาใส่ทางหน้าติ
เออนี่มันก็เป็นห้าสี่สองซั่นตัวว่าซั่น
แต่เท่านี้แม่นบ่ปู่
ก็เท่านี้ในความฝัน
ก็มีห้าสี่สอง พอเลขเดิมมันมีสี่ห้าสองเนาะปู่
เออตัวเดิมมันเป็นจั่งซั้นแต่ว่าเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดสิเห็นเป็นห้าสี่สองว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอาเขียน เขียนใส่สีสูงๆดอกเพิ่นได้ยื้ออยู่คือเขียนใส่เสาใส่หยังนี่ล่ะ
บ่เพิ่นความฝันแต่อันปู่ที่แรกมันมี สองเมตรห้าสิบบ่ปู่
เออว่าไม้สี่ต้น
ไม้สี่ต้น
อันเอาไปฝังไว้แนวเป็นแนววัดให้พ่อแน่ว่าซั่น บัดนี้ไม้สี่ต้นตัดสองเมตรห้าสิบว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เฮ็ดให้เพิ่นแล้วล่ะอันแต่ก่อนๆนั่น อันบัดนี้ก็เลยว่าเฮ็ดสัตว์อีกพระครูบอกให้เฮ็ดสัตว์ก็เลยมาเฮ็ดสัตว์ก็มาฝัน นี่ล่ะฝันว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นห้าสี่สองนี่ล่ะ เฮ็ดต่อมาก็มาฝันเท่านี้ อันแต่กี้เพิ่นว่าตัดไม้สี่อันไปฝังตาม แนววัดให้พ่อแหน่ได้บ่ได้อยู่
โอ้ไปเฮ็ดเพิ่นบอกว่าไปเฮ็ด
ก็เลยเฮ็ดแล้ว
ไปเฮ็ดไป ให้เพิ่นมาบอกปู่ให้ไปเฮ็ดเขตวัดให้เนาะ
เออให้ไปเฮ็ดเป็นเขตเป็นแนววัดให้ว่าซั่น ไม้ สี่ลำ ไม้สี่ท่อนเราก็สตัดอย่าให้หลุดสองเมตรห้าสิบเพิ่นว่าสิให้ตัดสองเมตรห้าสิบ ตัดเอาสองเมตรห้าสิบว่าซั่น
ครับ
ก็เลยเอาไปฝังไปนั่นเลยเพิ่นก็เลยมา เออพระครูผมเฮ็ดฝังแล้วเด้อแล้วแล้วบัดนี้มื้ออื่นสิ เราอันนี้เฮ็ดสัตว์เฮ็ดหยังให้เพิ่นอีกก่อนว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดแล้วก็มามัดกงมัดหยังใส่เอามาซักไว้ก่อไผ่นี่ นี่เอามาซักใส่ต่อไม้ไผ่ไว้ เมื่อนอนยามคืนก็มาฝัน มาฝันนี่แหละฝันว่าเพิ่นมาหลายทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่ามา ก็มาเว้ากัน วันนี้เพิ่นเลี้ยวเบิ่งเออเลขมันก็มีแล้วว่าซั่นแต่ว่าเฮ็ดจังไดสิเห็นเป็นห้าสี่สองเพิ่นว่า มันเป็นห้าสี่สองเพิ่นก็เลยเขียนให้เบิ่ง เขียนผมก็เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นก็ย้ายเอาเลขตัวนั้นล่ะเขียนเขียนแล้วเพิ่นก็เอาตัวนี้มาไว้นี่ก็เป็นห้าสี่สองเพิ่นตัวว่าซั่น
ครับ ปูมักว่าเพราะอันเลขชุดนี้ปู
ก็
มักตัวไหนปู
คิดมั่นใจอยู่ก็ ก็มักเลขตัวนี้ล่ะแต่ตัวนี้ก็คิดมักอยู่มักกันสี่ห้าสองก็มัก แต่ว่าเพิ่นก็ไปบอกจังซั่นล่ะเพิ่นก็ว่าให้ ให้เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นห้าสี่สอง ความมักก็มักอยู่ห้าสี่ก็ได้โอ้สี่ห้า สี่ห้าสอง
สี่ห้าสองนี่ก็มัก
เออก็ มักมั่นใจว่ามันเลขอยู่ตัวเดียวกันนี่ล่ะ
มันตัวเดียวกันเนาะถ้าตัดออกมามันก็สิเป็นห้าสี่เนาะปูเนาะห้าสอง
อืม ห้า ห้าสี่
สี่ห้าสี่สอง
ก็คันตามความมันเว้าหั่นคันตัดเฮาแบ่งซื้อตัวหน้านั่นก็ซื้อห้าสี่
ครับ
ก็ก็มั่นใจก็คันเพิ่นว่า สี่สองก็คือตัวสี่สองนั่นล่ะ
ฟันสี่สองเนาะตีปู
ใส่สี่สอง
คันว่าพื้นเน้นคันคันแม่นซื้อก็แม่นสี่สองแล้วเนาะปูเนาะ
อ่า คัน แม่นครับผมก็มั่นใจตัวนี้แหละเพราะว่าอยู่ในนี่มันก็เป็นห้าสองแล้วแต่ว่าผมมั่นใจว่าสี่สองคันในความฝันก็ตามเพิ่นว่า
คันคันคือความฝันนี่มันสี่สองเนาะปูเนาะ
อ่าสี่สองคันในความฝัน
ขีดเส้นใต้สี่สองเนาะปูเนาะ
สี่สอง
ขีดเส้นใต้สี่สอง
นี่แหละก็ตามความเพิ่นเว้าเอ
ตามที่เพิ่นมาย้ำเนาะปูเนาะ
อย่ำๆก็คือสี่สอง
อันนี้โค้งสุดท้ายเด้อครับพี่น้องเอฟ
เออ
ซี ครับ แสดงว่าปูมาย้ำแล้ว ภูมิเจ้าที่มาย้ำให้แล้วว่าเฮ็ดจังไดมันยังสิเป็นห้าสี่สองว่าซั่นเพราะที่แรกมัน สี่ห้าสองเนาะปูเนาะ
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะมันเป็นสี่ห้าสอง
อืมเพิ่นอยากให้เป็น
อันนี้เพิ่นก็มาทวงกันโอ้เลขมันก็มีอยู่เพิ่นว่าจังซี่แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิให้มันเป็นห้าสี่สองว่าซั่น
ครับก็เท่านั้นล่ะติ
เพิ่นว่าว่าจั่งซั้นล่ะว่าเลขมันมีอยู่ว่าซั่น แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิให้มันเป็นห้าสี่สองเพิ่นก็เลยเขียนให้เบิ่งล่ะ เขียนที่เสาหูเลี้ยวตาขึ้นเบิ่งเพิ่นก็เขียนเลขห้าไว้ก่อน
ครับ
อันนี้เพิ่นก็ย้ำว่าจั่งซั้นว่าถือกันละเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ซั่น คันตามไปจั่งซั้นผมก็มั่นใจว่าสี่สองนั่นล่ะ
สี่สองตัวเดียวเนาะปูเนาะที่มั่นใจเนาะ
อ่า อืม สี่สองผู้นั้นก็ซื้อห้าสองไว้นำร่องมึงนั่นล่ะ
ครับห้าสองเนี่ยจะเป็นตัวรองเนาะครับ
อย่าถิ่มไปหลายๆเพราะว่ามันเป็นตัวหลักแล้วเพราะว่าเพิ่นก็เขียนไว้หั่นเนาะ
ครับ
สี่สองห้าสองห้าสองก็เป็นตัวรองไว้ ตัวห้าสองนี่รองไว้สี่สองนี่เอารถรองมึง ว่ามันมั่นใจตัวนี้ล่ะ
ว่ามันมั่นใจคักกับเนาะปูเนาะ
เออฝันดีอยู่ไหม
ฝันดีตลอดมันบ่ปู
เออหลังจากนั้นมาก็ฝันดีอยู่ฝันว่าคนบ่ขาดวัดขาดว่าที่รถเที่ยนึงกับรถแล่นมาเป็นสายเป็นสายหลายว่าซั่น
แสดงว่า
จักเพิ่นสิไปหยัง
แสดงว่าเลขมันเข้าแล้วเนาะปูเนาะ
แต่ว่าหันหลายเออรถแล่นเข้ามานี่ แล่นเขาอยู่ในเดินวัดนี่แหละแต่กี่พากันไปหยังหันบ่ได้เว้า
แสดงว่าเลขเข้าแล้วคะนะ
เพิ่น ก็คิดว่ามันอยู่ภูมิของเฮานี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นว่าพอสิให้อยู่ดอกว่าซั่น
ครับพี่ ครับครับ
ไปเรื่อยๆว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ครับตัวเน้นตัวนักอะสี่สองมันบ่ปู
สี่สอง
สี่สองหาปูสิมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
เออก็จั่งซี้ล่ะก็วัดวาเราก็อยู่จั่งซี้เนาะฟืนไฟเราก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ขอพี่น้อง เอฟ ซี ให้มาเบิ่งอันนั้นเลยเบิ่ง YouTube เบิ่งหยังแล้วก็ รู้จักดอกไฟฟ้าก็บ่มี เออขอว่าอยากถ้ามีผู้ใจบุญอยากให้ได้พอได้เคียงปั่นไฟคือพระครูเพิ่นว่านั่นล่ะลำบากอยู่ทางวัดเราก็ได้
ครับ
ลำบากนำไฟนำมันร้อนก็ร้อนคักได้เพิ่นมาปั่นไฟให้พอออกไม่ออกพอได้ยามเพิ่นมาจั่งหัน ก็ดีละคัน มีผู้ใจบุญผู้ผู้นั่นเพิ่นโชคหมานก็ ฝากเบิ่งนี่ล่ะ
ครับคันพี่น้องเอฟซี
ไฟแสงอาทิตย์ก็ได้แหน่แล้ว
เพิ่นโชคเพิ่นหมันนำทางวัดก็ ให้มาร่วมทำบุญเนาะปู่เนาะ หรือว่าบ่หรือว่าผู้เพิ่นบ่ได้
เออ เออบ่ได้ซื้อได้หยังก็มี
บ่ได้เสี่ยงโชคก็ผู้เพิ่นอยากมาทำบุญก็ เชิญได้เนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับตาม
มาทำบุญนี่ล่ะมาเบิ่งวัดเบิ่งวานำว่าอยู่จั่งใด
ครับ ที่ต่างว่ามาเที่ยววัดอ่านี่ก็ได้มาเที่ยวก็ได้คันพี่น้องอยากมาก็มาวัด ภูไผ่หรือวัดป่าหนองบวมเราหรือวัดดงนาเพื่อนเนาะปู่เนาะ
ครับนี่ล่ะมาเบิ่งวัดว่าอารามเรา
ครับ
ก็ส่ำนั้นล่ะแนวทางที่เพิ่นให้ก็ลองลองเบิ่ง
ครับ
ให้ไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะ
ครับ
ห้าสองสี่สอง
กราบนมัสการครับปู่ครับ
สาธุสาธุ